วนัช กูตูร่วมสร้างประวัติศาสตร์กับวีนาปวีนาสิงห์ทกวานบนเวที MUT 2023 คว้ารางวัลไทย Royally Bestowed Textile Award จบไปแล้วสำหรับเวทีการประกวด Miss Universe Thailand 2023 ต้องยอมรับว่าปีนี้เป็นปีที่แฟนนางงามส่งเสียงเชียร์กระหึ่มไม่แพ้ปีที่ผ่านมาโดยเฉพาะการกลับมาอีกครั้งของวีนาปวีนาสิงห์ทกวานบนเวทีประกวดแห่งนี้แม้ว่ามงจะไม่ลงที่เธอสมใจแต่อย่างน้อยก็ได้เข้าไปนั่งในใจของใครหลายคนไปแล้วตำแหน่งอยู่ไม่นานแต่ตำนานจะอยู่ตลอดไปคงต้องยกให้นางงามนักสู้คนนี้อีกคนด้วยความสวยงดงามเฉิดฉายจนสะกดสายตาแล้วทุกคนยังได้เห็นถึงความมุ่งมั่นตั้งใจและหัวใจนักสู้ของเธอที่พยายามพัฒนาตัวเองจนดูโดดเด่นขึ้นมากอย่างเห็นได้ชัดถ้าเทียบกับการประกวด2ครั้งที่ผ่านมาในเวทีแห่งนี้จนยกให้สาววีนาขึ้นแท่นยืนหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ MUT อีกคนเลยทีเดียวและแม้ว่างานประกวด Miss Universe Thailand 2023 จะจบลงไปแล้วแต่ชุดที่ใส่ประกวดของสาววีนาไม่จบตามแต่กลับถูกกล่าวถึงอย่างกว้างขวางโดยเฉพาะในรอบชุดประจำชาติที่ห้องเสื้อวนัช กูตูเป็นผู้ออกแบบและตัดเย็บให้จนสามารถคว้ารางวัลไทย Royally Bestowed Textile Award มาครองได้สำเร็จอีกด้วยและเพราะความสวยงดงามโดดเด่นของชุดไทยศิวาลัยชุดนี้จึงทำให้มีคนสนใจเสนอราคาให้เฉียดล้านเลยทีเดียวดร.สันสุดเกตดีไซเนอร์และเจ้าของห้องเสื้อวนัช กูตูได้กล่าวถึงความภาคภูมิใจในการออกแบบชุดไทยศิวาลัยในครั้งนี้ว่าก่อนอื่นผมต้องขอขอบคุณเวที MUT ที่ให้พื้นที่เราได้มีโอกาสโชว์ผลงานในครั้งนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งผลงานที่เราภาคภูมิใจในการนำเสนอมากๆชุดไทยศิวาลัยชุดนี้มีชื่อว่าบุปผาราชินีศรีศิวาลัยที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากดอกไม้ที่งดงามที่มีนามตามพระนามาภิไธยสิริกิติ์ดอกไม้นามพระราชทานและดอกไม้ทรงโปรดของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงหรือที่เรียกกันว่าบุปผาราชินีนำมาผสมผสานกับชุดไทยศิวาลัยหนึ่งในชุดไทยพระราชนิยมที่พระองค์ทรงเป็นผู้ริเริ่มโดยทางห้องเสื้อเลือกใช้ผ้าไหมโคราชหรือผ้าไหมปักธงชัยสีชมพูกลีบบัวอ่อนนำมาตัดเย็บตัวผ้านำมาพิมพ์ลายแบบไล่สีรวมถึงใส่ลวดลายของบุปผาราชินีให้มีลักษณะจัดเป็นช่อดอกไม้ที่สวยงามและเพื่อให้ได้ผลงานที่โก้หรูและสามารถนำไปสวมใส่ได้จริงจึงได้ใช้คริสตัลสวารอฟสกี้ในการปักบนตัวชุดระดับโอกูตูซึ่งเป็นที่นิยมมากในวงการแฟชั่นและเหล่าสตรีชั้นสูงอีกทั้งยังสะท้อนถึงรสนิยมและความทันสมัยของผู้สวมใส่ชุดมากยิ่งขึ้น นอกจากความสวยงามและความหรูหราคริสตัลสวารอฟสกี้ยังเป็นสัญลักษณ์ของคุณค่าและความเป็นที่ยอมรับในวงการแฟชั่นระดับโลกอีกด้วย การปักคริสตัลสวารอฟสกี้บนชุดประจำชาติไทยจะช่วยทำให้ชุดดูมีความน่าสนใจและมีเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว มีความพิเศษและทรงคุณค่ายิ่งขึ้น และครั้งนี้ถือเป็นเรื่องน่ายินดีอย่างมากที่ชุดไทยของเราได้รับรางวัล Thai Royally Bestowed Textile Award และยังเป็นหนึ่งในตัวเลือกของชุดประจำชาติที่จะได้ไปอวดสายตาชาวโลกอีกด้วย อยากให้แฟนๆที่ติดตามผลงานของเรามาช่วยลุ้นช่วยเชียร์และส่งกำลังใจให้ชุดไทยชุดนี้ได้มีโอกาสไปเฉิดฉายบนเวทีโลกกันเยอะๆนะครับ